ดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับสบายดี
บ เปิดกล้องเองเลยเปิดกล้องเองเลย
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปเบิร์ดสื่อผู้ทุกคนนะมื้อนี้มาได้มาพบกับ
เบาดีๆลิ้นน่ะมันพันกันเดียงอีก
ช่อง <laughs> สบายด
เอี อ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปเบิร์ดสุภูสุคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับช่อง บ่าวเอกบ้านนา Channel คือเก่า
จ้า จ้า
เหมือนเดิมนะทุกคนเนาะแล้วก็น้องนุชดาวสาวเมืองคงเนาะ
จ้า สวัสดีจ้า
ก่อนที่ทุกท่านทุกคนเนาะจะเข้าไปรับฟังรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่บ่าวเอกทำกับน้องนุชดาวนะจ๊ะทั้งสองช่องเลยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย
ใช่ครับ เย้วู้
support เราด้วย จ้ะ
วันนี้คุณจะมาพูดเรื่องอะไรคะให้ฉันเป็นพิธีกรเรื่องอะไรคะ เอา
วันนี้ ถอนหายใจก่อนรู้สึกคิดถึง
คิดถึงอะไรคุณ
แล้วก็รู้สึกอยากจะร้อง
อยากจะร้องไห้
พูดอยากพูดถึงแม่
อือฮึ
ครับผม ซึ่งบ่าวเอกก็ เสียแม่ไปแล้ว
วันนี้นะคะท่านผู้ชมเอกเขาก็จะมาพูดสิ่งที่เขารู้สึกผิดหลังจากตอน
นั่นเองทุกคน ค้างคาในใจหรืออาจจะเป็นความคิดเราหรือเปล่าลึกๆคิดแล้ว
ใช่ ลึกๆลึกๆที่เราอยากจะ เล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วกันนะ
มันเป็นวิทยาทานนะทุกคน
ใช่ก็คือตอนนั้นน่ะเอกก็ไปเรียนมหาลัยที่เชียงใหม่เชียงรายเนาะ
<coughs>
ที่เชียงใหม่ที่เชียงใหม่
มา บวชมาเรียนที่ไทยอยู่ที่ไทยนะชีวิตก็ใช้ชีวิตอยู่ในไทย
เออ ใช่ใช่ ก็ใช้ชีวิตไทยแล้วก็แม่ก็รับชะตากรรมอยู่คนเดียวที่บ้านนะคะตอนนั้นพ่อกับแม่เลิกกันยัง
ใช่ เลิกแล้ว
ตอนที่เธอบวชอ่ะ
ตอนเข้าบวชอ่ะ
เออ
พ่อแม่มาคบกันใหม่หลังจากเลิกใช่ไหมหลังจากที่ตั้งแต่ชีวิตแต่ม.3ใช่ไหมพ่อแม่ก็เลิกกันบ่าวเอกก็เรียนจบม.3
เออ เออ เออ
บ่าวเอกก็มาบวชเลย
อืม
บวชแล้วพ่อแม่ก็มาคบกันช่วงที่บ่าวเอก บวชมาอยู่ไทยป้าพ่อแม่ก็เลิกกันเหมือนเดิมแต่พ่อแม่ก็ไม่ได้บอกบ่าวเอกเลย
อืม ก็ทีนี้ก็เลิกกันแล้วทีนี้ก็แยกบ้านกันแล้ว
เลิกยาวลาแยกบ้านเลย
แยกกันเลยเนาะ
แยกลาเลยใช่
ทีนี้ตอนนั้นเอกก็มาทำความฝันตัวเองก็คือมาเรียนที่ไทยเนาะก็ทำความฝันตอนนั้นเอกเรียนสาขาอะไรนะตอนนั้นลืมแล้วตอนที่
ใช่ เรียนอะไร
เรียนที่มหาลัยสาขาอะไรนะลืมแล้ว
สาขาคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษครับ
ก็คือตอนนั้นเธอก็มาทำความฝันตัวเองเนาะในช่วงนั้นเธอก็ยังได้ติดต่อกับแม่ไหม
คือมันติดต่ออยู่แล้วติดต่อทั้งหมดแหละทั้งครอบครัวติดต่อทั้งพ่อทั้งแม่เราติดต่อ
อืม
แม่
อืม
ผ่านเบอร์โทรเนาะแต่สมัยก่อนมันใช้ยังไม่มี
อืม
Facebook มันโทรเอา โทรเบอร์โทรอะโทรคุยกับพ่อกับแม่เนี่ยโทรคุยเอาอย่างเดียวแต่ไม่เคยเห็นหน้าสมัยนี้เนี่ยถ้าเป็นสมัยนี้นะเปิดกล้อง
อืมอืม อืม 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 อืม
วิดีโอคอลกันเนี่ยแจ่มเลยแต่มันไม่มี
ใช่ใช่ อืม
คิดถึงก็ได้โทรหาทุกคน
อืม
อันนี้เขาเล่าเท้าความไปก่อนนะว่าทำไมถึงมาพูดถึงเรื่องแม่เพราะอะไรทำไมถึงพูดถึงเรื่องแม่
อืม อืม
คืออย่างนี้ทุกคน บ่าวเอกจะมาพูดถึงมันอาจจะเป็นแค่ความคิดบ่าวเอกหรือเปล่าไม่รู้มัน
อืม
อย่างหนึ่งอาจอยากจะพูดให้ทุกคนฟังอาจจะเป็นปมของลูกอีกคนหนึ่งบางที
อืม
บางคนอาจจะออกมาจากต่างบ้านต่างเมืองไปอยู่
อืมต่างเมือง
จังหวัดหรือข้ามประเทศหรือคนที่อยู่ต่างประเทศจะเป็นลูกชาวไร่ออกไปอยู่สหรัฐหรือไปอยู่แคนาดาไปอยู่ญี่ปุ่นอยู่เกาหลีไงทุกคน
อืม
ซึ่งเราก็ทิ้ง พ่อกับแม่หรือทิ้งแม่ไว้ข้างหลังเลยไม่มีคนดูแลไงมันก็เลยมาเป็นปนก็เลยมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองฟัง
อืม
ซึ่ง บ่าวเอกก็เป็นนักบวชเนาะบ่าวเอกก็ชีวิต
อืม
ต้องใช้ชีวิตอยู่ในวัดใช่ไหมถูกต้องใช่ไหมทั้งอยู่วัดด้วยแล้วก็อยู่ต่างประเทศคือประเทศไทย
อืม อืม อืม
ซึ่งพ่อแม่ก็อยู่ลาวซึ่งเราก็ ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ตลอดเวลาเราก็ไม่รู้สภาพการเคลื่อนไหวกันอยู่กันกินเขาบางทีก็ได้แต่โทรคุยบางที
อืม
พ่อแม่อาจจะหลอกเราหรือเปล่าเขามีอยู่มีกินอยู่ดีมีสุขอย่างเงี้ยมันเพื่อจะให้ลูกสบายใจอันนี้คือแม่เนาะ
อืม
แล้วก็มี ช่วงหนึ่ง
อืม
ซึ่งแม่ก็ป่วยช่วงตอนนั้นใบก็เป็นเณรแม่ป่วยใบก็พยายามที่จะตอนนั้นมีพ่ออยู่
อืมอืม
ก็ไปเอาแม่ไปรักษาอยู่ เป็นเณรเนาะแม่เอกก็เลยข้ามไปฝั่งนู้นแหละว่าโทรหาพ่อพ่อว่าแม่ป่วยแม่ไม่สบาย
อืม
เอกก็รู้สึกไม่ดีแล้วเอกก็เลยต้องตีตัวตีรถเนาะกลับบ้านกลับไปวันนั้นเลยก็ข้ามไป
อืม อืม
แล้วก็เอาแม่ มาหาหมอที่ลาวไม่ไหวก็เลยต้องพาแม่
มาที่ไทย
มาที่ไทยมาข้ามทาง เวียงจันทน์ไปโรงพยาบาลเวียงจันทน์ไม่ไหว บอกว่าไม่พอ
เธอ เวลาเธอพูดอะไรเธอต้องพูดชัดๆไปโรงพยาบาลเวียงแก่นพูดชัดๆ
เวียงจันทน์ หมอบอกรับไม่ไหวว่าอาการอาจจะไม่เลือดไม่มีเลือดก็เลยก็ต้องพาแม่ไปโรง
อืม
ที่เชียงรายไปสานุเคราะห์เนาะตอนนั้น
อืม
ขอบคุณโรงพยาบาลเขาได้ก็ไปถึงโรงพยาบาลทันเวลาเนาะ
อืม
ก็เลย หมอก็บอกว่าแม่อาจจะขาดเลือดเป็นเลือดจางอย่างเงี้ยขาดเลือด
อืม
ขาดวิตามินสารอาหารเงี้ย
สารอาหาร อืม
มันก็เลยต้องเติมเลือดประมาณ เท่าไหร่ไม่รู้ว่า3 ถุงหรือเปล่านะเพราะว่าใบเอกเข้าไปเป็นพระไม่ได้เนาะเขา
อืม อืม
ต้องให้พ่ออยู่ดูแลเงี้ยใบเอกก็ต้อง ถึงวันนั้นมันมืดแล้วเนาะ6 โมงใบเอกก็เลยก็ต้อง กลับ ไปวัดไปนอนที่วัดพ่อแม่อยู่ในโรงพยาบาลนอนเฝ้าแม่อย่างนั้นเนาะแต่ช่วงนั้นพูดถึงก่อนนะว่าตอนนั้นพ่อแม่ยังอยู่ด้วยกันอยู่
อืม
หลังจากนั้นเสร็จปั๊บ แล้วก็กลับเสร็จแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็พาแม่กลับ
ลาว
ลาวซึ่งใบเอกไม่ได้กลับด้วยใบเอกจะไปส่งถึงหน้าด่านเนาะ
อืม อืม
พ่อแม่ก็พากันกลับเองอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เอาปัจจัยที่เราได้จาก
อืม ที่เรามีอ่ะ
บิณฑบาตจากการเป็นพระแล้วก็ให้
อ่า ส่งให้พ่อกับแม่
พอเงินทุกอย่างค่าน้ำค่ายาค่าน้ำค่ากินค่าไฟ
อืม
ค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลก็ใบเอกก็เป็นคนออกหมดเนาะ
อืม อืม
ตอนนั้นคือ ช่วงที่เป็นนี่ตอนแม่ป่วยอันแรกแม่ป่วยแล้วอันแรกดังนั้นก็
เป็นเนนเป็นเนนอืม อืม
พอกลับไปบ้านพ่อแม่ก็น่าจะเลิกกัน
อืม
ทะเลาะกันเลิกกันหรือเปล่าอันไม่
อืม
บอยเอกก็เลยไม่รู้เลย
อืม
บอยเอกก็เลยไม่ได้ติดต่อไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้คือได้คุยโทรหาพ่อแหละก็ถามพ่อพ่อก็ว่าแม่แม่ก็อยู่ดีมีความสุขอยู่นั่นอยู่นี่แม่ก็ไปนั่นอยู่นี่
อืม อืม
ซึ่งพ่อไม่ได้บอกความจริงบอกเอกว่าพ่อกับแม่เลิกกันแล้ว
อืม
ซึ่งพ่อก็ปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวซึ่งพ่อแม่ก็ทะเลาะกัน
อืม อืม
อาละวาด
อืม
ซึ่งพ่อแม่ก็ไปอยู่คนเดียวซึ่งบอยเอกก็ไม่รู้
อ่าโอเคโอเคทีนี้ในคลิปนี้เราไม่ต้องพูดแล้วเรามาเข้าหาเนื้อหาที่เราจะสื่อถึงคนดูดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวโทรศัพท์มีปัญหาอีกเธอคือเรื่องของเรื่องคือเธอกำลังจะสื่อว่า
อ่า
พ่อแม่เราป่วยเนาะเราก็ไม่มีเวลาได้ดู
อ่า ใช่คือที่พูดหมายถึงว่าแต่ที่ตัวเองรู้สึกเป็นหมายถึงว่า
แม่เขาคือสิ่งที่เอกรู้สึกผิดเนี่ย อืม
ไม่มี โอกาสรู้เลยว่าแม่ตัว่เองป่วยเป็นมะเร็งนะทุกคนไม่มีไม่
ใช ใช่ว่าแม่มีปัญหาอะไรยังไงเราไม่รู้เลย
แม่มี แม่ไม่รู้เลย เพราะว่าผมใช้ชีวิตในการอยู่วัดและเรียนหนังสือไปอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่รู้ข่าวพ่อญาติพี่น้องญาติพี่น้องอะไรก็ไม่ได้บอกว่าแม่ป่วยเป็นโรคนู่นนี่นั่นก็ไม่รู้จริงๆ
อืม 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 อืม
ซึ่งค่าใช้จ่ายหรืออาจจะไปรักษาก็มันไม่มี
อืม อืม
ซึ่ง อย่างเงี้ยเลยช่วงที่ <coughs> บ่าวเอกเรียนจบแล้วเนาะมาเป็นช่วงจบแล้วคือตั้งใจ ช่วงนั้นเป็นช่วงฝึกงานอยู่ความคิดตัวเองนะคือจะไปทำพาสปอร์ตให้แม่
อืม
จะพาแม่มารับปริญญาด้วย
อืม
อันนี้คืออยากให้แม่มาเห็นศรีวิไลมาเห็นสิ่งลูก
อืมมาเห็นเมืองกรุงเทพกรุงไทย
มาให้แม่มาเห็นความประสบความสำเร็จของตัวเองทุกคนประสบความสำเร็จนี่นะลูกเรียนจบแล้วนะแม่จะเอาพ่อกับแม่มาทั้งคู่นั่นแหละ
อืม อืม
เอามาทั้งคนถึงเนี่ยคือคิดไง
อืม
วางแผนไว้แล้วไงแล้วก็เลย ช่วงนั้นก็เลยทำกิจกรรมแม่ก็ว่าจะแวะไปหาแม่สักครั้งหนึ่งแต่ช่วงนั้นก็เลยทำกิจกรรม
อืม
เรื่องเอกสารอยู่ว่าจะไปทำกิจกรรมแจกของไงทุกคน
อืม
ซึ่งช่วงนั้นก็จะไปทำอีก จังอีกต่างอำเภอเนาะจะไปอย่างเงี้ยซึ่งกำลังจะตื่นกำลังนอนจนช่วงเช้าตื่นมาพ่อโทรมาพอดี
อืม
โทรมาแม่เสียนะ
อืม
โอ้รู้สึกเฟลแล้วนะทุกคน
รู้สึกแบบโลกทั้งใบมันแตกสลาย
โลกทั้งใบมันวน
อืม
<laughs> มันวนเลยทุกคน
มันหยุดหมุนเลย
ขนาดตัวเองเป็นขนาดว่าตัวเองเป็นพระนะทุกคน
เป็นพระ อืม
ถามว่าร้องไห้ไหมไม่ร้องแต่รู้สึกว่ามัน
อืม
อ
อืม
ึ้งไปประมาณ
มัน
5 นาทีทุกคน
เออ
หมุนคิดไตร่ตรองอยู่อ้าวกำลังจะไปหาอยู่นะกำลังจะไปหาทุกคน
อืม อืม อืม
กำลังจะไปหาว่าจะกลับไปบ้านจะกลับไปหาแม่นั่นแหละกำลังจะกลับไปหาแม่
อืม อืม อืม
สุดท้ายมาไม่ทันด้วยซ้ำไปสิ่งที่เราคิดไม่ทันดูแม่จับแม่ดูอะไรแม่
ก็คือไม่ทันใช่ใช่ ใช่ไม่ทันดูใจ
ดูใจแม่ด้วย
อ่า มันก็เลยทำให้เรารู้สึกผิด
ตามรู้สึกผิดว่า
อืม
มันผิดหรือเปล่าวะ
ที่เราไม่มีโอกาสได้ดูแลเขา
ที่ เราปล่อยแม่อยู่นี่โดยไม่มีคนดูแลซึ่งเราจะ มีพี่ชายก็จริงแต่พี่ชายก็ไม่ดูแลมีน้องก็จริงน้องก็ไปทำงานพยายามที่จะช่วยแม่พี่ชายก็มีเมียมีครอบครัวเอาแม่มาอยู่บ้านพี่ชายแหละสรุปคือพี่ชายอยู่บ้านพี่ชายแหละแต่พี่ชายไม่ได้ดูแล
อืม อืม อืม
ไม่ได้ดำดูแดงก็ปล่อยแม่อยู่บ้านเฝ้าบ้านอย่างเดียวคือแม่จะกินอะไรแม่มีเงินทองใช้ไหมไม่มีซึ่งอันนี้คนญาติพี่น้องญาติน้องหลานของแม่แล้วเขามาเล่าให้ฟัง
อืม อืม
ทำให้เบรกรู้สึกผิดมากว่า
อืม
กูผิดไหมว่ากูต้องทิ้งแม่อยู่คนเดียว
อืมเรามาอยู่วัดมาเรียนหนังสืออะไรเงี้ยอืมใช่
ทำไมกูเห็นแก่ตัวนะคิดว่าตัวเองอ่ะเห็นแก่ตัวไม่รู้ว่าให้ทุกคนช่วยตัดสินใจช่วย่
ใช
คอมเมนต์มาบอกก็ด้วยว่า
ใช่
มันผิดหรือเปล่า
อืม
ซึ่งที่
ที่เอกทำ
เรามีแม่แล้วแต่ไม่ที่ ใช่ที่เอกไม่ต้องหนีบ้านไปอยู่ต่างจังต่างประเทศเนาะไปเรียนอยู่นู้นแต่ไม่มีโอกาสได้ดูแลปฏิบัติแม่
อืม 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 อืม
ซึ่ง ช่วงที่บ่าวเอกยังอยู่ที่เชียงรายแม่ บ่าวเอกดูแลแม่นะได้เอาแม่มาอยู่ด้วยเอาแม่มาอยู่ขอพ่อแม่มาเที่ยวหานะที่วัด ช่วงหนึ่ง ซึ่งบ่าวเอกไม่ได้ดูแลพ่อแม่หรือไม่ได้เอาแม่มาบ่อยคือมาอยู่ไทยบ่อยช่วงที่บ่าวเอกไปเรียนที่มหาลัยที่เชียงใหม่นั่นเองซึ่งมันไกลเนาะระยะทางเวลาไปมาลำบากมันมีต้องค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ซึ่งเรียนรหัสมหาลัยมันต้องค่าเทอมมันก็แพง ด้วยอย่างเงี้ยเนาะก็เลย มารู้สึกผิดว่า ผิดไหมที่เรา
ที่เราไม่มีโอกาสได้ดูแลเขา
มีโอกาสได้กลับไปดูแลไม่ได้มีโอกาสรู้เลยว่าแม่ป่วยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็มีใครบอกแล้วก็กลับไปดูใจแม่ไม่ทันอย่างเงี้ย
โอเคเข้าใจเข้าใจ
เมาแต่ สนใจเรื่องของคนอื่นเลยเรื่องลืมเรื่องแม่ตัวเองใช่
เรื่องนี้ โอเค ทีนี้นุดาวก็อยากจะบอกท่านผู้ชมก่อนจบเนาะเพราะเอกอะทุกคนต้องบอกก่อนว่าเอกเป็นคนที่แบบเลี้ยงคำไม่ค่อยเก่งแล้วก็พูดแบบบางทีอาจจะแบบยาวไปเรื่อยอะไรเงี้ย
ใช่ อย่าไปขอโทษขอโทษเนาะ
คือนุดาวบอกเลยว่าสิ่งที่เอกกำลังจะสื่อคือเอกอะมาเรียนต่างประเทศตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาก็แบบ
อยู่ต่าง
พูดง่ายๆเหมือนไม่ได้ค่อยได้กลับไปบ้านคือเราก็มีความรักความห่วงพ่อแม่แต่เราก็มีแต่สื่อสารผ่านทางโทรศัพท์
ไม่ค่อยอยู่กับพ่อแม่ไม่ค่อยอยู่กับพ่อแม่เนาะ อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งแม่ก็ได้มีอาการกำเริบหรือว่าป่วยหนักนั่นเองซึ่งเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ดูแลท่านอย่างเต็มที่
ที่ใช่เออ
ใช่พอวันเวลาผ่านไปเราก็เรียนเราก็ใกล้จะจบปริญญาและเราก็ตั้งใจจะทำพาสปอร์ตให้แม่เพื่อที่จะมารับปริญญากับเราด้วยแต่ด้วยความเราไม่รู้ว่าแม่ป่วยหรือว่าเลิกกับพ่อไปแล้วนะคะ
อ่าใช่ใช่ ใช่
เราก็เลยไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งวันหนึ่งอยู่ดีๆพ่อก็โทรมาบอกว่าแม่เสียชีวิตแล้วนะคือโลกทั้งโลกมันก็หยุดหมุนอ่ะมันก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะฉันผิดหรือเปล่าที่ฉันเองก็ไม่ได้มีเวลาดูแม่
อืม ซึ่งเรา ไม่ดูแล
ในวันที่ แกหมดลมหายใจครั้งสุดท้ายเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ดูแลเขา
เออใช่ ใช่ ใช่
ใช่ก็เกิดความรู้สึกผิด
ก็
ทีนี้นุดาวก่อนจะจบคลิปนุดาวก็อยากจะฝากบอกทุกคนที่ยังมีเวลายังมีโอกาสได้ดูแลพ่อแม่เนาะ
อืม ใช่ใช่
ให้ทุกคนได้รีบดูแลในวันหนึ่งที่เขาไม่อยู่กับเราแล้วเราอาจจะรู้สึกผิดทีหลังซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์
ใช่ ก็
ถ้าใครที่รู้ว่ามันควรทำก็รีบทำซะ
ใช่ครับ
จะได้ไม่ต้องมารู้สึกผิดถ้าให้นุดาวคอมเมนต์เรื่องของเอกนะนุดาวบอกเลยเอกไม่ผิดเพราะว่าเอกก็มีหน้าที่ที่ต้องทำเพราะเราก็ไม่ได้ทิ้งพ่อแม่แต่เราแค่มาทำหน้าที่ของเราซึ่งเราเองก็ไม่รู้ด้วยไงว่าแม่ป่วยหนักแต่ถ้าเรารู้ตั้งแต่นั้นเราก็คงจะไม่ได้ปล่อยให้แม่เสียชีวิตอยู่คนเดียวโดยที่ใครก็ไม่ได้มาเห็นเราเองก็มีลูกเราเองก็เป็นลูกแต่เราก็ไม่ได้มาดูแลแม่เลยอันนี้เอกก็ไม่ได้ผิดเนาะแต่เราก็ไม่แปลกถ้าเราจะรู้สึกผิดเพราะเราเองก็แบบไม่รู้เลยอยู่ดีๆก็มีคนบอกว่าแม่เธอเสียแล้วมันก็เป็นเรื่องที่แบบ
ใช่
ว่าแม่คงจะตายแบบไม่มีใครดูดำดูแดงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่คือ
ลูกเต้าแต่ละคนไม่มีใครมาดูใจอะไรเงี้ย
เครียด บอกได้ตรงๆว่าตอนช่วงแม่เสียใช่ไหม
อืม
พอเอกนะ รู้สึกโกรธโกรธไม่ใช่โกรธโกรธตัวเองด้วยแล้วก็โกรธพี่ชาย
อืม อืม อืม
ด้วยว่าทำไมเอาแม่ไปอยู่ด้วยทำไมไม่ดูแลแม่ไม่หาข้าวหาน้ำหาอะไรดูแลให้ท่านอยู่ดีมีสุข
อืม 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 อืม
ทำไมไม่บอกว่าแม่ป่วยด้วย
อืม
รู้สึกโกรธแล้วก็ด่าจนพี่ชายต้องร้องไห้
อืม
เพราะบ่าวเอกดุเนาะบ่าวเอกด่าพี่ชายว่าเป็นคนนิสัยแย่มากเลย
อืม อืม
แกก็ทิ้งแม่ไปอย่างนั้นแม่ก็อยู่บ้านเธอตัวเองเธอตัวเองแท้ๆทำไมไม่ปล่อยให้แม่อยู่คนเดียว
อืม อืม อืม
หาอยู่หากินคนเดียวหายกหายาไม่ได้
อืม
รู้ว่าแกอยู่คนเดียว
ใช
นะช่วง่นั้นแต่ เฮือกสุดท้ายที่ แม่เสียใช่ไหมแต่ว่าการทำบุญทำทานเงี้ยบ่าวเอกเป็นคนจัดการหมดเลยแม่จะเป็นงานศพงานสวดงาน
อืม อืม อืม
บ่าวเอกไว้ประมาณคืนนึงเพราะว่าบ้านมันเป็นประเพณี
อืม เป็นนับถือผี
บ้านผมบ้านบ่าวเอกก็ถือผีเนาะเขาไม่ได้ถือพุทธแต่บ่าวเอกเป็นพระงานบ่าวเอกก็เลยต้องจัดงานศพให้แม่
อืม อืม เป็นพุทธ อืม
ไม่รู้ก็หมายว่าอาจจะชดเชยความผิดตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะเป็นความรู้สึกผิดของในใจบ่าวเอกเองแค่นั้นเอง
อืม อืม อยากทำให้ดีที่สุด
บ่าวเอกก็เลยวันนั้นไม่ได้วันนั้นก็เลิก ค้างกิจกรรมไว้ก่อน
อืม
ก็เลยมาทำงานศพให้แม่จัดงานศพจัดงานเป็นเจ้าภาพอะไรทุกอย่างบ่าวเอกเป็นคนจัดทำเองทุกอย่างเลยซึ่งเป็นนาทีสุดท้าย
อืม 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 อืมอืม ท้ายใช่ที่ทำให้แม่
ที่บ่าวเอกทำให้แม่
ใช่
ซึ่ง แม่เอกคิดเองนะดังนั้นแม่เสียดีนะแม่เสียเพราะบ่าวเอกยังเป็นพระอยู่บ่าวเอกก็เลยทำให้นี่เป็นพระเหลือง
เออใช่ใช่ ใช่
อาจจะได้บุญพระเหลืองจากบ่าวเอก
ใช่
ไปด้วยงานบ่าวเอกก็เลยรู้สึกดีนะหนึ่งเพื่อนก็เริ่มเสียมึงไม่ต้องมาเพื่อน
ใช่ ใช่ ไม่ต้องเสียใจ
ไม่ต้องใส่ว่าเราทำดีแล้วนะ
อืม ใช
แต่บ่าวเอกเนี่ย
่
ไม่ได้เสียใจที่แม่เสียนะ
อืม
แต่แม่เสียน่ะดีแล้ว
เสียใจที่เราไม่ได้มีโอกาส
แต่เสียใจที่ไม่มีโอกาสที่รู้ว่าแม่ป่วยไม่รู้ว่าได้ดูแกตอนแกป่วยนั่นเราจะมีโอ่กาสเอาแกมาอยู่ด้วยกับเรานะถ้าคิดนะให้แกมาอยู่เราจะได้ดูแลแกแบบ
อืม อือฮึ ใช ใช่ ใช่ ใช่
จะได้ไม่ตายในอ้อมกอดบ่าวเอกห่รือตายในตักบ่าวเอกเงี้ยจะได้ทันใจเฮือกสุดท้ายของแกอย่างเงี้ย
ใช อืมอืม อืมอืม
จะดีกว่าไหมเนี่ยคือค่วามคิดของบ่าวเอกเนาะทุกคนเนาะ
ใช อือฮึก็จะเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมเนาะ
ประมาณนี้ทุกคนเนาะ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ฟังจนจบ
ขอถ้ามันยาวยังไงก็ขอโทษขออภัยหรือบ่าวเอกพูดยาวไปหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ ต้องขอโทษด้วยที่บางทีเราอาจจะเร่งรัดเพราะโทรศัพท์พวกเรามีปัญหานะท่านผู้ชมนะถ้าเกินมันก็จะดับไปแล้วมันก็ใช้ไม่ได้
ใช่ ครับ แล้วก็จบก็เพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่สนับสนุนแล้วก็กด support พวกเราฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ไลค์
Subscribe ให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน
บ